สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลนินทมิตรพาคุณผู้ชมมารีวิว Toyota Yaris X Urban แต่คุณจงจำไว้ว่ามันมี Yaris ในรุ่นที่เป็น X แล้วก็ชุดแต่ง X-URBAN แยกกัน แต่มันแยกกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วชุดแต่ง X-URBAN นั้นมันโดดเด่นอย่างไรนะครับ มีอะไรที่เป็นเรื่องพิเศษขึ้นมา รวมไปถึงเรื่องของการขับขี่ด้วยการขับขี่เราต้องพูดเพราะว่าผมขับมาแล้วครับ Yaris ในปี 2021 เนี่ยนะครับ ได้รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตกแต่งใหม่ ออปชันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อตอนที่มีการปรับอุปกรณ์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ามีการตกแต่งภายนอกแล้วก็ภายในบางส่วน โดย Yaris นะครับในรุ่นตัวถัง Hatchback 5 ประตูเนี่ยตอนนี้แบ่งเกรดเป็นทั้งหมดเนี่ย 5 เกรดด้วยกัน เอาเกรดพื้นฐานก่อนนะครับ เกรดเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือรุ่น Entry นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาท ขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ต ราคาจะอยู่ที่ 69,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยเขาเรียกว่า Sport Premium ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 679,000 บาท นี่คือ 3 เกรดที่เป็นเกรดมาตรฐานอยู่แล้วก็คือมี รุ่นเริ่มต้นนะรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปสุดใช่ไหมครับ แต่ในปี 2021 เนี่ย นอกเหนือจากการ minor change เล็กๆ น้อยๆ ตกแต่งนะฮะแต่งหน้าทาปากให้กับ 3 เกรดนั้นแล้ว มีการเพิ่มเป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่ารุ่น X นะครับ แต่รุ่น X เนี่ยจะมีอยู่ในรุ่นสปอร์ตนะครับที่เป็นรองท็อป แล้วก็รุ่น Sport Premium ที่เป็นตัวท็อป แต่ว่ามันจะต่อท้ายว่า Sport X Sport Premium X ซึ่งก็จะมีระดับราคานะครับที่สูงกว่ารุ่นปกติที่เป็น base พื้นฐานของเขา อย่างเช่น รุ่นสปอร์ตใช่ไหมครับ มีราคาตัวรถอยู่ที่ 69,000 บาท พอเป็น Sport X นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 614,000 บาท และถ้าเป็นในรุ่นท็อปสุดนะครับ Sport Premium เนี่ยมีราคาเป็น base เนี่ยอยู่ที่ 679,000 บาท พอขยับขึ้นมาเป็นรุ่น Sport Premium X นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 684,000 บาท ทีนี้นะครับ รถที่เรานำมาในวันนี้เนี่ยคือรุ่น Sport Premium X ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง X-URBAN ก็คือไอชุดแต่ง X-URBAN เนี่ยมันจะไปติดรุ่นอื่นไม่ได้เลย มันจะต้องไปติดในเกรดที่เป็นรุ่น X เท่านั้น จะเป็น Sport X หรือว่าจะเป็น Sport Premium X ก็ได้นะครับ โดยคุณจะต้องเพิ่มราคาจากรุ่น Sport Premium X หรือ Sport X เพิ่มขึ้นไปอีก 44,600 บาทสำหรับชุดแต่ง X-URBAN พอจะเข้าใจไหมเท่ากับว่าถ้าคุณอยากได้ช่วงล่างที่มันมีการอัปเกรดยกสูงขึ้นนะครับอยากได้ชุดแต่งรอบคัน คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 44,600 บาท ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณซื้อในเกรด X อย่างเดียวนะครับคุณจะได้ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนัง สีแดงเทอร่ารอสซ่าทั้งในรุ่นสปอร์ตแล้วก็ในรุ่นอะไรในรุ่น Sport Premium X แล้วคุณก็ยังสามารถเลือกสีตัวถังนะครับด้านบนเนี่ยนะเป็นหลังคาดำได้ด้วย แต่ว่านะในรุ่น Sport Premium X แล้วก็รุ่น Sport X เนี่ยนะครับรุ่นที่มี X ต่อท้ายเนี่ยคุณจะเลือกได้แค่ 3 สีนะครับก็คือมีสีแดง สีขาวมุก และสีเทา ซึ่งวันนี้เรานำสีเทามา สีแดงนะครับที่มีการตกแต่งเข้าไปนะสีขาวมุกเนี่ยก็จะเห็นงานที่มัน ตกแต่งแล้วมันตัดกับตัวถัง ก็จะมีชุดแต่งที่มันเป็นพวกสเกิร์ตนะครับเป็นพวก คิ้วซุ้มล้อนะครับที่มันจะเป็นสีดำด้านมาตัดกับสีตัวถัง แต่คันนี้ ก็จะได้ความดุนะดูเรียบๆแต่ว่าแต่งมาแล้วรอบคันอ่ะไล่มาเลยนะครับเราเริ่มตั้งแต่การปรับโฉมแบบ minor change เล็กๆ ก็คือปรับนะครับแนวของสีกระจังหน้า ตรงนี้ให้มาเป็นสีดำเดิมจะเป็นสีเดียวกับตัวถัง ไฟหน้าเหมือนเดิมเป็นไฟหน้า LED แบบ auto ด้วยนะครับ เปิดปิด auto มี Daytime Running Light ให้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนตรงนี้ นี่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  เห็นไหมเพิ่มขนาดของครอบไฟตัดหมอกให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำลายมาเนี่ยให้มันรับกับลายของกระจังหน้าที่เป็นลายแบบรังผึ้ง เห็นไหมคืออันนี้จะต่างนะครับ ถ้าคุณไปดูใน Yaris Ativ ที่เป็นตัวถัง 4 ประตูเนี่ยลายมันจะเป็นเส้นๆอ่ะก็คือจะแบบให้อารมณ์ความรู้สึกมันต่างกัน ตัว Hatchback ก็จะมีความรู้สึกว่า มันดูสปอร์ตขึ้นตรงนี้ลายพวกนี้นะไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับในรุ่นนี้เขาก็ให้แบบนี้นะ แล้วก็สิ่งที่เป็นชุดแต่ง X-Urban นะที่เพิ่มเติมเนี่ยก็คือนี่เลยสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นงาน two-tone สีเทาเงิน ตัดกับงานที่เป็นแบบสีดำด้าน นี่คือด้านหน้าของตัวรถแบบนี้ อุปกรณ์อื่นๆที่ผมบอกว่าไม่ได้มีการเพิ่มเติมเพราะว่ามันเพิ่มเติมไปตั้งแต่ในช่วงต้นปี 2021 นะครับก็คือ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน แจ้งเตือนเฉยๆนะครับ ระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าแบบนี้มีให้ ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ที่เหลือนะครับอย่างรุ่นนี้สีตัวถังเนี่ยนอกเหนือจะเป็นสีเทาแล้วนะครับ หลังคาก็จะได้เป็นหลังคาดำเงา นะหลังคาดำเงา ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะซื้อ Yaris นะครับในรุ่นท็อปสุดก็คือ Sport Premium ถ้าคุณจะเอา Sport Premium สีตัวถังเป็นสีขาวมุก คุณจะต้องเพิ่มเงิน 7,000 บาท ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณจะเอาหลังคาดำไม่ว่าตัวถังภายนอกของตัวรถนั้น จะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ คุณจะต้องเพิ่มเงิน 5,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าคุณเลือก Yaris รุ่นปกติที่ยังไม่มีตัว X ต่อท้ายเนี่ยสีขาวมุกเพิ่ม 7,000 หลังคาดำเพิ่มอีก 5,000 นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Sport Premium รุ่นปกตินะครับสีสันปกติทั่วไปที่ไม่ได้เป็นขาวมุกเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 679,000 บาท พอเป็นรุ่นที่มีหลังคาดำราคาจะอยู่ที่ 684,000 บาท แต่ถ้าหากว่ารถของคุณนั้นเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ก็บวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาท เข้าใจนะทีนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีเนี่ยมันก็เป็นสีดำเงาแบบนี้แหละ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ยังไม่ได้เป็น LED นะฮะ ชุดแต่ง X-Urban นะครับ นอกเหนือจากกันชนทางด้านหน้าแล้วนะฮะ คุณจะได้นี่เลย แนวสเกิร์ตทางด้านข้างสไตล์แบบ crossover หน่อย X-Urban เนี่ย ถ้าคุณจำได้นะครับ เมื่อก่อนมันจะมี Yaris Cross แต่ครั้งนี้ที่เมืองไทยเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนชื่อไปเป็น X-Urban ก็เพราะว่ามันไปซ้ำกับ Yaris Cross ที่ขายอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งมันจะเป็นคนละโฉมกัน แต่ชิ้นเนี้ยไอแนวสเกิร์ตทางด้านข้างกันรอยเนี่ย อันนี้จะเป็นงานเดียวกันกับ Yaris Cross ที่ Toyota Motor ประเทศไทยนั้นเคยทำตลาด ชิ้นนี้เหมือนกัน แต่ด้านหน้าไม่เหมือนกัน ด้านท้ายไม่เหมือนกัน ก็จะมีสเกิร์ตทางด้านท้ายด้วย แล้วก็รับกันกับคิ้วซุ้มล้อนี่สไตล์ Crossover ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในราคา 44,600 บาทนะครับ ก็คือล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว ถ้าเป็นเกรดท็อปสุดนะครับ ก็คือรุ่นสปอร์ตพรีเมียมอย่างเงี้ย มันจะได้แม็กขนาด 15 นิ้ว อันนี้จะได้แม็กกว้างขึ้น แล้วก็เป็นงาน two-tone รมดำนี่ก็คือมีการปัดเงาแล้วก็พ่นรมดำทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงกลางจะมีอักษรตัว X นะครับ บ่งบอกความเป็น X Urban นี่ ยางนะครับจะเป็น Falken คือถ้าคุณเลือกชุดแต่ง X Urban ไปด้วยเนี่ยนะฮะ ยางเนี่ยจะได้เป็น Falken หมดเลย แต่ถ้าเป็น Yaris นะครับไม่ว่าจะเป็น A-T ตัวถัง 4 ประตู หรือตัวถัง 5 ประตูนะครับ ยางเนี่ยบางรุ่นคุณอาจจะได้ Bridgestone บางรุ่นคุณอาจจะได้ Dunlop แล้วแต่ล็อตทั้งเกรดสปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปทั้งเกรดสปอร์ตรองท็อปมันจะคละกันไป ไม่ต้องไปงงนะครับว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวบางคนจะงงไงซื้อตัวท็อปเหมือนกันเฮ้ยทำไมเพื่อนได้ยาง Dunlop นะทำไมฉันได้ Bridgestone นะครับมันเป็นแล้วแต่ล็อตแล้วแต่การจะซื้อจัดจ้างของโรงงานเขาผมสอบถามมาให้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณเลือกชุดแต่ง X Urban เนี่ยนะครับมันจะถูกรับประกันโดยบริษัท TCD Asia Sale ก็คือรับประกันในเรื่องของชุดตกแต่งเนี่ย3 ปีเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับตัวรถแหละ แต่ว่าแยกไปรับประกันที่ TCD แต่ตัวรถเนี่ยก็รับประกันที่ Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด จะแตกต่างนะครับถ้าเป็นชุดแฟลตที่เป็นชุดตกแต่งที่เราต้องซื้อเพิ่มในรุ่นยาริสรุ่นอื่นๆ อันนั้นก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะรับประกันโดย dealer ในแต่ละสาขาทั่วประเทศนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าอย่างนี้ X Urban คุณจะตกแต่งได้เฉพาะ Yaris ที่มีรุ่น X ต่อท้ายเท่านั้น แล้วถ้าหากว่าเป็นชุดแฟลตเนี่ยเขาก็มีไว้สำหรับให้คุณผู้ชมนั้นไปซื้อรุ่นอื่นๆ มาตกแต่งแฟลตไปตกแต่งในรุ่นอื่นๆ ส่วน X Urban ตกแต่งในรุ่น Yaris X เท่านั้น ทีนี้พอยางเป็น Falken ใช่ไหมครับ ยางก็จะมีไซส์ยางอยู่ที่ 95 50 นะครับ R16 ระบบห้ามล้อนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดรัม หลายคนก็บอกว่าด้านหลังเนี่ยอยากได้เป็นดิสเบรกได้แล้ว ก็เห็นด้วยนะครับ แต่ประสิทธิภาพการเบรกก็ดีนะ ไม่ได้ว่าแต่ว่าดิสเบรกมันเท่กว่าไง คือไม่ได้บอกว่าดรัมเบรกมันดีกว่านะครับ แต่ว่ารถ performance โรงงานอ่ะไม่ได้ไปทำให้มันแรงเพิ่มเติม ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม มันเพียงพอ แต่มันอาจจะแบบไม่โดดเด่นเนี่ย มันไม่สวยอะใช่ไหม ช่วงล่างนะครับมีการปรับสูงขึ้นอีก 30 มิลลิเมตรก็คือ body ตัวรถโดยรวมนะครับ จากโครงสร้างตัวถังเนี่ย แล้วก็โครงสร้างตัวรถเนี่ยมันสูงขึ้น 30 มิลลิเมตรจากการอัปเกรดในเรื่องของช่วงล่างทำให้ตัวรถเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะมีความกระด้างขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องกระด้างขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นปกติที่ไม่ได้มีการยกสูง ไม่ได้มีการอัปเกรดช่วงล่างนะครับจากโรงงานเนี่ยเขาบอกว่า มันจะได้มีในเรื่องของการโคลงตัวของตัวรถเนี่ยที่ใกล้เคียงกับของเดิม เนื่องจากของเดิมเนี่ยมันต่ำกว่า ฉะนั้นช่วงล่างเนี่ยมันเซ็ตมานิ่มกว่ากันได้ แต่พอเป็น X-Urban เนี่ยเมื่อตัวรถมันสูงกว่าเนี่ยนะครับก็จะต้องเซ็ตช่วงล่างให้มันแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งจากการที่ได้ลองขับขี่เนี่ยก็รู้สึกเช่นนั้นนะครับว่าตัวนี้อาการ ดีดของช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีมากกว่ารุ่นปกติสำหรับ Yaris ในรุ่นตัวถัง Hatchback นะครับแล้วก็จะมีความนุ่มนวลที่น้อยกว่าในรุ่นตัวถัง a t i v ด้วย ทีนี้นะครับช่วงล่างที่มีการอัปเกรดมาแล้วเนี่ยนะครับ ของเดิมในรุ่นตัวถังอื่นๆ มันจะเป็นโช้คอัพจากฮิตาชิแล้วก็สปริงเนี่ยจะเป็นของ NHK พออัปเกรดมาเป็น X-Urban โช้คอัพจะเป็นของ Tokiko แล้วก็สปริงเนี่ยยังเป็นแบรนด์เดิมอยู่ก็คือ NHK แต่ว่าค่า K นะครับแล้วก็ระยะยืดระยะชักอะไรพวกนี้นะครับค่าความหนืดต่างๆเนี่ยก็จะต่างกันไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาก็พอจะทราบข้อมูลนะครับตามนี้นะตามนี้นะ ตัวรถก็ติดตั้งพวกสปอยเลอร์อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุดที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือนี่แหละแนวสเกิร์ตทางด้านหลังแล้วก็จะมี อักษร X Urban นี่ตรงนี้นะครับเป็นสีดำเงาอันนี้สวยดีสวยดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำมาเป็นแบบพลาสติกด้วย ทำแบบนี้ก็ดูดีมันดูมีราคาขึ้นมาหน่อยอักษรยาริสไฟหน้าไฟท้ายเหมือนเดิมก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ Full LED นะครับบางอันก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่เป็นรถ Hatchback ครับ เสาอากาศชักฟินอันนี้มีอยู่แล้วเนาะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าคุณจะไม่เอาชุดแต่งอ่ะ ก็ได้ความหมายของผมอ่ะ คุณต้องการแค่เบาะหนัง สี two-tone อ่ะที่เป็นแบบมีการเดินด้ายรูปตัว X เฉยๆอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในเทอร่าลอสซ่าเนี่ยสีเนี่ยนะฮะ คุณก็ซื้อแค่ รุ่นสปอร์ตเพิ่มเงินมาหน่อยนึงนะครับ อย่างรุ่นสปอร์ตเนี่ยรองท็อปใช่ไหมจาก 609,000 ถ้าคุณจะเอาเบาะหนังสีแดง two-tone ตัดกับสีดำเนี่ยคุณก็เพิ่มเงินไปนะครับเป็น 614,000 บาท แล้วคุณจะไม่เอาชุดแต่ง X Urban ที่มันมีเรื่องของล้อแม็กนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณจ่ายเงินเพิ่มอีก 44,000 เนี่ยแล้วช่วงล่างเดิมล้อเดิมคุณได้กลับไหมไม่ได้กลับนะครับก็เหมือนกับเป็นราคาตี turn ไปเลยแต่ว่าชุดแต่งเนี่ยก็เหมือนแบบตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าคุณไม่เอาเช่นคุณต้องการเบาะแดงเอาไปแต่งแบบโหลดซิ่ง อ้าวคุณก็ไม่ต้องเอา นะครับเพราะอันนี้มันยกสูงสำหรับคนแบบชอบสไตล์ cross ทีนี้ราคาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับถ้าคุณเอาชุดแต่ง X Urban ถ้ารุ่น Sport X นะครับยังไม่รวมชุดแต่ง ได้แค่เบาะภายในเป็นสี Two Tone เนี่ย614 พอบวกชุดแต่ง X Urban ขึ้นไปนะครับเป็นเท่าไหร่เป็น 658,600 บาทดูแบบนี้นะอันนี้คือเกรดสปอร์ตที่ได้ออปชั่นแบบรองท็อปทีนี้ถ้าเอาตัวท็อปเลยก็คือออปชั่นแบบสปอร์ตพรีเมียมมาพร้อมกับเบาะ two-tone ในรุ่น X จากเดิม 684 พอเอาชุดแต่ง X Urban ที่มีช่วงล่างด้วยนะครับราคาจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 728,600 บาท โอ้โห Eco Car ใช่ไหมตัวถัง B segment ใช่ไหม 700,000 ละทะลุ 700,000 ไปละนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณโอเคไหมแต่ถ้าหากว่าเอาไปแต่งเองแบบนี้เนี่ยคือ part ที่มันมาจากโรงงานการรับประกันมันดีในขณะเดียวกันความคงทนนะครับความทนทานแล้วก็ช่วงล่างที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาคือถ้ามองว่าแต่งจากโรงงานไปเลยเนี่ยก็ดูคุ้มค่ากว่า แต่ถ้ามองว่าเป็นรถ Eco Car นะครับในไซส์นี้ 700,000 ต้นๆโอเคไหมแล้วแต่คนนะครับจริงๆแล้วแต่คนเลยผมมองว่า มันมีจุดคุ้มค่าของแต่ละคนอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นรถที่แบบคุ้มค่าที่สุดในตลาดถ้ามองในแง่ของการใช้งานภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ว่าเป็นความคุ้มค่าของแต่ละคนแต่ละท่านความชอบไม่เหมือนกันความรู้สึกไม่เหมือนกันอันนั้นก็ต้องแบบขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกครับจุดที่มีความแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานสำหรับในรุ่น X นะ Sport X Sport Premium X นะครับก็คือคุณจะได้เบาะเป็นหนัง Two Tone นี่สีดำนะครับตัดด้วยงานที่เป็นแบบสีแดง Terra Rossa นี่คือชื่อภาษาสื่อสารทางการตลาดที่ทางโตโยต้าเขาเรียกแล้วก็มีการเดินตะเข็บนี่เป็นตะเข็บสีเทาเป็นรูปตัว X ก็จะดูมีความสปอร์ตมากขึ้นหมอนรองศีรษะพวกนี้แล้วหมอนรองศีรษะเขานุ่มนะครับแล้วก็มีการใช้พวงมาลัยคือในรุ่นที่มีการปรับรายละเอียดตัวรถใน model year ปี 2021 เนี่ยนะครับหนังเนี่ยเขาปรับให้ทุกเกรดก็คือคุณจะได้หนังที่มีความนุ่มกว่าเดิมนะครับมีความกระชับมือมากขึ้นกว่าของเมื่อปีที่แล้วหรือ Yaris เมื่อตอนต้นปีทั้งใน ATIV ทั้งใน Yaris Hatchback คุณจะได้พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้หมดแต่ในรุ่น X เท่านั้นที่คุณจะได้พวงมาลัยหนังเป็นแบบ Two Tone นี่เห็นไหม ก็จะดูมีความสปอร์ตขึ้นผมถึงบอกไงว่าบางท่านอาจจะอยากได้ภายในแบบรุ่น X แต่ไม่ได้อยากจะได้ชุดตกแต่งที่เป็น X Urban ฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคุณก็เลือกซื้อเฉพาะที่เป็น รุ่น X อย่างเดียวไม่เอาชุดแต่ง X-Urban ก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไปอีก 44,600 บาท ที่เหลืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมันเป็นเกรดท็อปอยู่แล้วสำหรับรุ่น Sport Premium นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับทัชสกรีนซึ่งผมรู้สึกว่าอยากจะให้ปรับเปลี่ยนซะหน่อย เพราะเนื่องจากว่าไปเทียบกับคู่แข่งขันแล้วเนี่ยดู drop ไปหน่อย จอยังสู้ City ไม่ได้ รู้สึกว่าการกินแสงของมันเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยชัด มันจะไปชัดตอนกลางคืนแสงน้อยๆ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเราใช้รถกันตลอดเวลาแหละ โดยเฉพาะกลางวันเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลัง เมื่อมันเป็นแสงแบบกลางวันนะครับ แดดจัดๆ กล้องเนี่ย พอภาพมันไม่ชัดแล้วทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นมัน drop ลงไปเนี่ย เห็นไหม บางทีแดดจัดๆเราขับรถเราใส่แว่นครับ กลายเป็นว่าเราจะต้องแบบถอดแว่นออกมาแล้วก็มาดู แล้วก็มีเส้นกะระยะมาให้ แต่ว่าไม่ได้มีการเคลื่อนที่ ตามพวงมาลัย ส่วนวัสดุอื่นๆเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ การตกแต่งก็จะเป็นเนี่ยสีเทาเข้มแบบนี้ งานสีดำ piano black ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ยังไม่มีแบบแยกฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีปุ่มควบคุมนะครับ ปรับเรื่องของแรงลมนะครับ ตรงนี้ ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะ ปรับทิศทางของลมเป่านะครับ ตรงนี้นะ อากาศไหลเวียนนะครับ ไล่ฝ้าด้านหลังนะ ปุ่ม auto นะ เครื่องยนต์เหมือนเดิม เกียร์เหมือนเดิม ไปดูในแคตตาล็อกได้เลยนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็ยังไม่เกิน 100 แรงม้าอยากให้ปรับเหมือนกัน เขาก็เลยมีคันเร่งไฟฟ้า Active Speed คุณจะเอา Active Speed เนี่ยมาใส่ในรุ่นที่เป็น X Urban ก็ได้ ซึ่งผมไปลองขับมาแล้วก็กระฉับกระเฉงขึ้นจริงนะครับ ก็เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าจาก ECU Shop แต่คุณจะไปซื้อรวมกับชุด Flat Package ก็ได้ แต่คุณจะต้องซื้อในรุ่นอื่นเท่านั้น คือ Flat Package เนี่ยสามารถติดตั้งได้ใน Yaris แล้วก็ a t i v ทุกรุ่นย่อยยกเว้น Yaris ที่เป็นรุ่น X เท่านั้นที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ แต่ว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้าสามารถซื้อแยกได้มาติดตั้งได้ทุกรุ่นนะ อุปกรณ์อื่นๆนะครับกระจกมองหลังแบบตัดแสง auto อันนี้ดี บางค่ายยังไม่ได้ให้มาเลยนะ บางค่ายก็มีมาให้แล้วแบบนี้ก็ดี มีอะไรอีกนะครับ มี push start ให้นะครับ หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เป็นหน้าจอที่ตกแต่งแบบแนวสีฟ้านะครับ ใช้เส้นงานหรือแสงต่างๆ ที่เป็นแบบสะอาดตาสบายตาด้วยแสงสีขาวนะครับ มีหน้าจอดิจิตอลมาให้บอกเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ สามารถเลื่อนดูแล้วก็เลื่อนตั้งค่าได้นะครับ ที่ปุ่มควบคุมที่พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction แล้ว รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ บอกปริมาณน้ำมันภายในถังต่างๆนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่รถที่แรงปรู๊ดปร๊าดแต่ว่ามันก็ให้อัตราความประหยัดที่ดี มีอยู่แล้วครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตร 21 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตามที่ได้ Eco Sticker ก็จะต้องถึงเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ตาม Eco Car Phase 2 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ในเรื่องนี้ มี power outlet ให้ตรงนี้ 1 ตำแหน่งนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง คือที่เหลือมันเหมือนเดิม มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากรุ่นท็อป งานตกแต่งนะครับ เบาะด้านหลังก็จะเป็นสี two-tone เช่นเดียวกัน ตัดงานที่เป็นเส้นด้ายสีเทาเหมือนกันนะครับ ก็คือประมาณนี้นี่คือข้อมูลรายละเอียดของตัวรถนะครับ ใน Yaris Sport Premium X หรือพูดไปถึง Yaris Sport X ด้วยนะครับ ที่จะมาพร้อมกับชุดแต่ง X Urban ครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับ Toyota Yaris ในรุ่นที่มีชุดแต่ง X-Urban นะครับถามว่าใครควรซื้อ ผมว่าหนึ่งเลยคนที่ต้องการรถที่มันแบบสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ชอบรถที่มันเป็นสไตล์เก๋งอะ่ะแต่เป็นเก๋งแบบสไตล์สมบุกสมบันหน่อย ใครที่แต่งรถสไตล์นี้อยู่แล้ว แล้วต้องการงานตกแต่งจากโรงงานไม่ต้องไปแบบไปแต่งเอง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะ match กับตัวรถไหมแบบนี้ก็จัดการได้นะครับสำหรับ X-Urban ถามผมว่าสีอะไรสวย จริงๆ ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมด้วยนะครับ สีขาวก็โอเค ชุดแต่งก็จะเด่นชัดขึ้นมานะครับ สีแดงก็โดดเด่นเลยนะครับ ดูสปอร์ต ดูเท่ขึ้นมา ด้านหลังผมนี่คือสีเทา เป็นเทาดำเทาเข้มหน่อย ก็จะดูแบบเรียบ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ได้ความดุ ได้ความทะมัดทะแมงเพิ่มขึ้นนะครับ คุณผู้ชายจะขับสีนี้ก็โอเค เนาะใช่ไหมคือก็ได้หมด สีแดงอาจจะเหมาะคุณผู้หญิงมากกว่า ก็แล้วแต่ ระดับราคาที่เพิ่มขึ้นมากลายเป็น 700,000 ต้นๆเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 703,000เนี่ยแพงไหมผมใช้คำว่าไม่ถูกแล้วกัน แต่เมื่อเทียบกับช่วงล่างที่มีการอัปเกรดของที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ได้ล้อแม็กเข้ามาได้จุดอื่นๆเข้ามาเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ใน range ที่เหมาะสม เพียงแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเครื่องมันไม่แรงเนี่ย อันนี้แหละก็จะเป็นจุดด้อยของ Toyota Yaris นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ATIV หรือจะเป็นตัว Yaris รุ่น 5 ประตู Hatchback นะครับ แต่เขาก็มีออปชั่นเสริม คุณสามารถที่จะติดตั้งชุด Active Speed หรือกล่องคันเร่งไฟฟ้าจาก ECU Shop ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้งาน Yaris เท่านั้น ก็สามารถติดต่อดูของเบิกของได้ที่ dealer ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่เป็น dealer ตัวแทนจำหน่ายของ Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ส่วนสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้เพียงแค่เบาะภายในที่มันเป็นสไตล์ two-tone แบบนี้ แน่นอนครับ คุณก็ไม่ต้องเพิ่มเงิน 44,000 ไปเอาชุดแต่ง X Urban ก็ได้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันถ้าคุณบอกว่ามันเปลืองเงินเกินไปเกินความจำเป็นนะครับขับแค่ปกติก็เพียงพอแล้ว ก็มีให้คุณเลือกตั้งแต่รุ่น Entry 500,000 กว่าบาท ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นสปอร์ต 609,000 ขยับขึ้นมาท็อปสุด ถ้าคุณไม่ได้เอาสีขาวมุก ถ้าคุณไม่ได้เอาหลังคาดำนะครับแต่ออปชั่นเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้า มีเรื่องของระบบกล้องบันทึกภาพทางด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับ ค่ายอื่นๆเขาไม่ค่อยให้มา แต่ Toyota ให้มานะครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่มี เพราะฉะนั้นถ้ามองความคุ้มค่าในแง่ของออปชั่น อัตราความประหยัดที่ดี แล้วก็ได้ในเรื่องของความเป็นแบรนด์ Toyota วันนี้รถยังน่าซื้ออยู่ แต่อายุตลาดก็อาจจะนานไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าคุณชอบความสดใหม่ ผมแนะนำว่าก็ยังไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันก็ดูคุ้มค่าดีนะครับเผื่ออนาคตมีส่วนลดก็จัดได้ เป็นรถใช้งานในบ้าน เป็นคุณภรรยานะครับ หรือว่าใช้ไปรับส่งลูกใกล้ๆ ไม่ได้ขับทางไกล ที่บ้านอาจจะมีรถหลายคันอยู่แล้ว แบบนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าอะไร maintenance ต่ำนะครับ ความทนทานมี ฉะนั้นนี่คือจุดเด่นของ Yaris แล้วก็ Yaris ATIV ในเจเนอเรชันปัจจุบันและณปี 2021 ก็อยู่ที่ว่ารถนั้นมันตอบโจทย์การใช้งานของคุณผู้ชมในด้านไหน แต่โดยรวมมันมีจุดเด่นแบบนี้ เอาไม่เอาแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมตระกูลนิมิตฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ